พศหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า พ่อขุนมังรายได้ยกทัพตีเมืองหริภุญชัยได้สำเร็จค่ะ ต่อมาได้สร้างเมืองขึ้นใหม่ที่เวียงกุมกาม และสร้างเมืองหลวงใหม่ที่เมืองเชียงใหม่นั่นเอง ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า โดยตั้งนามราชธานีใหม่นี้ว่านพบุรีศรีนครพิงค์นั่นเอง เพื่อให้เป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองของพระองค์ และแผ่ขยายอำนาจครอบครองเมืองต่างๆ ทางภาคเหนือของไทยนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการสถาปนาอาณาจักรล้านนาขึ้น ซึ่งอาณาจักรล้านนานี้นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองหลายด้าน ทางด้านการปกครอง มีการใช้กฎหมายที่เรียกว่ามังรายศาสตร์ค่ะ ด้านภาษามีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เองค่ะ เรียกว่าอักษรธรรม ส่วนด้านของศาสนานะคะ อาณาจักรล้านนานี้นับถือพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ค่ะ ซึ่งเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในปีพศสองพันยี่สิบ ได้มีการสังคายนาพระไตร